นี่คือหลวงปู่ภูวัดอิน นะครับหลวงปู่ภูวัดอินเนื้อหาเป็นยังไง นี่เห็นนะเนื้อหาความเก่าของพระสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอิน ความเก่าระดับนี้เพื่อนๆพอจะคะเนได้ไหมว่า ก่อน 2,500 หรือว่าหลัง 2,500 เห็นไหม เราใช้พื้นฐานความรู้ก็คือว่าแยกพระที่สร้างก่อน 2,500 กับพระหลัง 2,500 ให้ออก นะ กระบวนการผลิตแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้ ก่อน 2,500 หรือหลัง 2,500 ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ต่อไปว่า พระองค์นี้เป็นพระที่สร้างก่อน 2,500 ดังนั้นเมื่อเป็นพระที่สร้างก่อน 2,500 โอกาส ที่จะทันของหลวงปู่ภูมีมากขึ้น นะครับ เพราะอะไรเนื้อหาความเก่าแบบนี้ นะเนื้อหาความเก่าแบบนี้ หลวงปู่ภูมรณภาพในปี 2476ถ้า 2476 พระองค์นี้ก็จะมีอายุร่วมๆ90 ปี ใช่ไหมครับ90 ปี นะ ดูเนื้อหาความเก่าแบบนี้ เก่ากว่า 95 ไหม ใช่ไหม ถ้าเก่ากว่า 95 ของหลวงปู่นาค เพื่อนๆก็จะเพิ่มความมั่นใจไปอีกระดับหนึ่ง เห็นไหม เนื้อหาแบบนี้ เฮ้ยเนื้อแก่ปูนหรือเปล่าใช่ใช่ใช่เนื้อแก่ปูน นะ นี่ หลวงปู่ภูเป็นพระยอดนิยมหรือเปล่า เป็นแน่นอนนะพระสมเด็จหลวงปู่ภูเนี่ย มี นักนิยมสะสมเนี่ยเล่นหากันอย่าง เรียกว่า ทั่วไปอะทั่วไปรู้อะนะครับว่าเป็นพระในตระกูลของวัดระฆัง ทีนี้ พิมพ์นี้พิมพ์8ชั้นแขนหักศอกใช่ไหมครับและทีนี้เรามาดู8ชั้นแขนกลม8ชั้นแขนกลม ดูสูตรเนื้อ เหมือนกันกับของเมื่อกี้หรือเปล่า ใช่ไหม เหมือนกันกับของเมื่อกี้หรือเปล่า เนื้อหาความเก่าแบบนี้ เก่ากว่า 95 หรือเปล่าใช่ไหมครับเห็นไหมพระที่สร้างก่อนปี 2500 นะครับไม่มีเก๊หรอกครับเพียงแต่ว่า คนที่เขาจะหยิบมาเล่นน่ะ มันก็จะเป็นกลุ่มคนขายซะส่วนใหญ่นะครับนักนิยมสะสมพระเครื่องในอดีตเนี่ยเขารู้ว่า พระแบบไหนมีคุณค่าพระแบบไหนใช้ได้จริง นะมีประสบการณ์มีพุทธคุณ แล้วเราดูสิว่าเนื้อหาแบบนี้ เก่ากว่า85หรือเปล่าใช่ไหม เก่ากว่า85หรือเปล่า เนื้อแบบนี้กระบวนการผลิตแบบนี้ ใช่หลวงปู่เลี่ยมหรือเปล่า หลวงปู่เลี่ยมวัดศรีบุญเรืองอ่ะไม่ใช่นะครับไม่ใช่หลวงปู่เลี่ยมหลวงปู่เลี่ยมเนี่ยจะคนละเนื้อกับแบบนี้เลยใช่ไหม หลวงปู่เลี่ยมเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีหลวงปู่เลี่ยมเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่ามันคนละเนื้อกันกับของหลวงปู่ภู นะครับ แล้วเห็นไหมว่า เนื้อหาของพระเนี่ย นะเขามีเอกลักษณ์ นะความเก่าระดับนี้เก่ากว่า95เก่ากว่า85เห็นไหม มี2องค์ไม่พอเอาองค์ที่3มาดู นี่องค์นี้สภาพสมบูรณ์กว่า นะครับถึงแม้ว่าจะมีร่องรอยของ การ อะไรปริใช่ไหมอันนี้มันยุบไปเราก็จะเห็นว่าโอ้เขามีผสมมวลสารที่เป็นสารอินทรีย์ พวกเกสรดอกไม้ด้วยใช่ไหมใช่ใช่ใช่น่าเห็นไหม ร่องแบบนี้เขาผสมอะไรเราไม่รู้หรอก แต่เราเห็นสิ่งที่มันปรากฏในพระหรือเปล่าว่าสูตรเนื้อนี้ สูตรเนื้อนี้มันเป็นสูตรของที่ไหน ใช่ไหมสูตรเดียวกันกับของวัดระฆังหรือเปล่า แล้วความเก่าความแห้งของเขาเนี่ยมันจะเห็นว่าเนื้อพระเนี่ยเป็นเม็ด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 นะเป็นเม็ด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 ละนะความเก่าเนี่ย นะ ใช่หลวงปู่ภูหรือเปล่า เห็นไหม พิมพ์นี้ใช่หลวงปู่ภูหรือเปล่า เป็นพิมพ์ของหลวงปู่ภูครับ แต่จะเก๊หรือเปล่าใช่ไหม แต่จะเก๊หรือเปล่า สิ่งนี้แหละครับคือ การศึกษา เรียนรู้แล้วก็หาคำตอบนะครับเนื้อหาแบบนี้เก่ากว่า95ใช่ไหมถ้าเก่ากว่า95เพื่อนๆก็สบายใจได้นะครับว่าไม่มีเก๊ อย่างที่บอก เมื่อเรามีพระสมเด็จของหลวงปู่นาคแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจต่อก็คือเรื่องของความเก่า อันนี้คือหลวงปู่ภูนะครับหลวงปู่ภูอย่างน้อยเนี่ยต้องสร้างก่อน 2476 นะครับทีนี้ ดูเนื้อแบบนี้ เนื้อพระแบบนี้กับเนื้อแบบนี้ เห็นไหม องค์นี้คือเนื้อพระเก๊ นะครับ องค์นี้ พระหลวงปู่ภู